กว่า 35 ปีที่ F-16 Fighting Falcon หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามเจ้าเวหา ได้ทำหน้าที่เป็นกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งของกองทัพอากาศไทย ยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ให้ทัดเทียมกับมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ย้อนกลับไปในยุคทศวรรษ 1980 หลังสิ้นสุดสงครามเวียดนาม สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงผันผวน กองทัพอากาศไทยในขณะนั้นมีเครื่องบินขับไล่หลักคือ F-5E/F Tiger II ซึ่งแม้จะมีความสามารถ แต่ก็ยังไม่ใช่เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ยุคใหม่ ที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนขึ้นได้ ความต้องการเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงกว่า เพื่อสร้างความได้เปรียบทางอากาศ และเพิ่มอำนาจการป้องปราม จึงเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วน การเจรจาเพื่อจัดหา F-16 จากสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้น แม้ในช่วงแรกจะมีอุปสรรคและความลังเลจากฝ่ายสหรัฐ ในการส่งมอบเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละ และความสัมพันธ์อันดีที่มีมาอย่างยาวนาน ในที่สุดประเทศไทยก็ประสบความสำเร็จในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F-16 AB Block 15 OCU ล็อตแรก ภายใต้โครงการ Peace Naresuan ในปีพ.ศ. 2530 ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญที่พลิกโฉมกองทัพอากาศไทยไปตลอดกาล เครื่องบิน F-16 ได้รับการพิสูจน์แล้วเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงประสิทธิภาพและปรับตัวได้ดี ด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเสียงถึง 2 เท่า ความคล่องตัวในการบินประจันบานระยะประชิด และความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการครองอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางอากาศ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา กองทัพอากาศไทยได้ดำเนินการจัดหา F-16 เพิ่มเติมหลายครั้ง ทั้งจากเครื่องบินส่วนเกินของสหรัฐในรุ่น F-16 ADF และการจัดซื้อ F-16 CD Block 52 Plus ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดโดยตรงจากโรงงาน นอกจากนี้ F-16 รุ่นแรก ๆ ยังได้รับการปรับปรุงขีดความสามารถครั้งใหญ่ในโครงการ Mid-Life Upgrade หรือ MLU ทำให้ F-16 AB เดิม สามารถใช้เรดาร์ AN/APG 68 V9 และอาวุธนำวิบิวอากาศสู่อากาศพิสัยกลาง IM-102 AMRAAM ตลอดจนระเบิดนำวิบิวด้วยเลเซอร์และ GPS ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะผ่านการฝึกซ้อมทางอากาศกับนานาชาติอย่างโคบไทเกอร์ หรือการปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยเหนือห้วงอากาศไทย F-16 ได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอ ผู้บัญชาการกองทัพอากาศในแต่ละยุค นักบินผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินทุกคน ล้วนมีบทบาทสำคัญในการทำให้ F-16 กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและขีดความสามารถ ผลกระทบจากการมี F-16 ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในประเทศ ที่มีกองทัพอากาศที่ทันสมัยและแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค สร้างอำนาจการป้องปรามที่สำคัญ และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติในระยะยาว F-16 ไม่เพียงแค่ยกระดับขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาบุคลากร ระบบการฝึกและการซ่อมบำรุงที่ก้าวหน้าตามไปด้วย บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวของ F-16 คือความสำคัญของวิสัยทัศน์เชิงยุทธศาสตร์ในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถปรับปรุงและใช้งานได้ยาวนาน ความจำเป็นในการลงทุนกับการฝึกฝนบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญสูงสุด เพื่อดึงศักยภาพของเทคโนโลยีออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญที่สุดคือ ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อในการสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอยู่เสมอ